อยากได้ก็ต้องได้พวงกุญแจ Crayon ชินจังค่ะทุกคน ซึ่งในเนี้ยเขามีทั้งลูกอม แล้วก็มีพวงกุญแจชินจังครบๆแบบนี้เลย นี่ อันนี้คือ pre-order มาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery นะคะทุกคน หรือว่าจะสั่งมาจากตัวออนไลน์ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ ความสดใสของฉันในแต่ละวันก็คือชินจังค่ะ ตอนเวลากินข้าวคือฉันจะดูเรื่องชินจังทุกมื้อ หน้ากล่องคือสดใสมากเลยเนาะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นลูกอมทั้งหมดสี่รสชาติ แล้วก็ตัวหกจุ่ม อันนี้หลินไม่ได้จุ่มนะ หลินสั่งแบบยก Box ก็จะได้ครบๆแบบนี้เลย สิ่งแรกที่เขาให้มาเลยก็คือ ลูกอมหลากรส นอกจากลูกอมมีหลายลายแล้วอะข้างในยังมีคำถามกวนๆฮาๆให้เราเล่นด้วยนะ รสอะไรมีแต่คนชอบ ทุกคนลองพิมพ์มานะ ติ๊กตักติ๊กตัก เวลาเข้าไปห้องสมุดจะเจอตัวอะไร นายคิดว่าเจอตัวอะไร
อืม
สิ่งแรกเลย
ตัวหนังสือ
ปรางหุ้ยถูกจริงด้วย นี่เฉลยจะอยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากจะขบขันกับมุกฮาๆหรือว่าคำถามฮาๆแล้วเนี่ย ลูกอมเขาก็อร่อยเหมือนกันนะ นี่แนะนำสองรสนี้เลย โคอาล่ากับมะนาว หอมสดชื่นมาก หนึ่งสองสามอันนี้เป็นการ์ดค่ะทุกคน ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่าเพื่อนๆของชินจัง เหนียวใช้ได้นะเนี่ย คือการ์ดเนเน่ก็จะได้น้องเนเน่นะคะทุกคน น่ารักสดใสมาก พอเวลาเอามาห้อยกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ยังมีอีกห้าลายนะ ในกล่องจุ่มยก Box ของหลินที่จุ่มมาได้นะ จะมีชินจังชุดนักเรียน ชินจังชุดเสื้อแดงอ่ะ ชินจังชุดนอน ฮิมาวาริ แล้วก็หมา หมาชื่ออะไรนะแบงค์
ชิโร่
อ่าหมาชิโร่นั่นเอง ทุกแบบคือรวมกันหน้าตาน่ารักเนาะ มี สอง ตัวนี้แหละที่สามารถเปลี่ยนเสื้อมาสลับกันได้ และ เซเว่น อีเลฟเว่น เปิด pre-order แล้วนะ สามารถสั่งจองได้ที่ Delivery และออนไลน์ เริ่มเปิดสั่งจองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้เท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีจำหน่ายที่ Donki Gourmet Market Max Value Big C Lotus Top ยู เอฟ เอ็ม Fuji อาคาชิ และโมชิโมชิ ใครสะดวกแบบไหนก็ไปจัดได้เลย